ใหญ่ จับแน่นๆเอ็งข้อเลยนี่ก็ช่วยดึงไหมสองข้างก็ ช่วยดึงนะมัน แน่นๆข้อตึงๆแน่นๆ หายใจก่อน เริ่มเรียบร้อยเริ่มยิงก็กั้นหายใจ นับในใจนับในห้าวิก็ได้แล้วอย่าเพิ่งเอามือใส่เข้าในไกนะ ไอ้ฟังเสียงมันน่ะ คือเอามือใส่เข้าไปในไกนะหายใจก่อน
ตึงๆแขนตึงๆ
แขนตึงๆแน่นๆ
หายใจเข้าห้าครั้งนับหนึ่งถึงห้า
กั้นหายใจก่อนค่อยยิง
เอา
ฮะ
ไอ้ตุ๋ยครับ มองกล้องหน่อย เป็นไงวะ
นิดเจ็บอยู่นิดนึง